มาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสทิเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาไทยย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมเสงสังการผวยฟ้า ย่อย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควาน โอโอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารมเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขข้ามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยำเกลา เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตผลฟ้าว ว่าเสือน โอ้ เบิกบาย สี สุขวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปากเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย นานา โสมสันสวงชิงทองคืนเพ เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส โย ของสนสาวเสือเกือคนบนดุลนำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้นางแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าคงคา สากการาวายโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สา ชู อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงพ้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโพ โพ โพปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญพระควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังไพ่ฝ่าวนาว่าแดนสวงกวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน
จะรอเป็นตัวแทนลุงพลป้าแตนกล่าวก่อนนะครับแล้วจะให้ท่านสจโชคปัญญาโภคษาแล้วก็ให้คุณพ่อสมานเป็นคนกล่าวเปิดงานเนาะครับครับ
ครับขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ ชาวบ้านสรศรีทุกท่านนะครับ ผม อนุวัฒน์จันลอยนะครับในนาม ตัวแทนนะครับลุงพลป้าแตนที่ ขึ้นมาพูดคุยนะครับวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่ นะครับวานิชเนตรกันหานะครับที่ให้เกียรตินะครับทีมงานของวังปู่ปริจิตรนคราช ที่ได้มาร่วมบุญนะครับเป็นบุญใหญ่ นะครับหวังว่า นะครับจะมีโอกาสแบบนี้นะครับตลอดไป นะครับก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับคงไม่มีอะไรมากเนาะพูดสั้นๆนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับเรียนท่านนายก สมานสุขสุนันท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้ว ท่านผู้ใหญ่วานิช เนตรกันหา นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านสรุสีหมู่แปดนะครับ ซึ่งเป็นน้องชาย สุดที่รักนะครับ แล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับลุงพลป้าแตนพี่น้องชาวบ้านสรุสีทั้งสองหมู่บ้าน นะครับเมื่อเช้าเราก็มีกิจกรรม นะครับอัญเชิญ เงินขวัญถุงพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระพันปีหลวง ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวบ้านสรุสีนะครับซึ่งเราเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับวันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาล บุญกฐินนะครับก็ มาร่วมงานกับพี่น้องก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวบ้านสรุสีทั้งสองหมู่บ้าน พี่น้องตำบลบ่อแก้วนะครับที่ให้โอกาส โชคปัญญาทองอาสานะครับเข้าไปเป็นสจของพี่น้องอำเภอบ้านม่วงของเรานะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับสุดท้ายนี้ก็นะครับ ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเรานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องเรา เคารพนับถือนะครับจงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับภาษาอีสานเขาว่า ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัว อย่าเจ็บอย่าจน อย่ามนอย่าหมองนะครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตัวเจ้า เงินคำเขาให้ไหลมากคือน้ำแกงเพิ่นว่าให้ได้นับตัวแบ่งแรงเศร้าสู่สุวรรณมัน
ขอบคุณครับ ได้เลยครับ งานครับขอฟังฟังเสียงของป้าแตนนิดนึงเนาะ
ก็ สวัสดีบ้านสรศรีนะคะ ก็อยู่มาตรงนี้บ่อยมากเพราะว่า ไปที่วัดป่าห้วยบงบ่อยนะคะวันนี้ก็มาได้มีโอกาสมาทำโรงทานส้มตำด้วยนะคะก็ เป็น เป็นเรื่องที่ดีค่ะที่เราชุมชนนะคะมีกิจกรรมมี เรียกว่าบุญเนาะทำบุญบุญกฐินประจำปีนะคะประจำปีทุกๆปีก็เป็นโอกาส ให้ เอฟ ซี รุ่นป้าแตนนะคะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญ